ดวงชะตาราศีตุล ดวงของท่านในช่วงวันที่ 15 กันยายน ถึงวันที่ 30 กันยายน ขอเตือนชาวราศีตุลให้ท่านระมัดระวังสิ่งที่อยู่รอบตัวท่าน มีเกณฑ์จะนำปัญหาต่างๆทำให้ท่านนั้นต้องอึดอัดต้องลำบากใจ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการบอกเป็นการเตือนให้ชาวราศีตุลนั้นระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งดวงชะตาของชาวราศีตุลหากจะพูดถึงในจุดที่ดี สิ่งดีๆนั้นก็ต้องบอกว่าก็มีเข้ามาหาตัวท่านอย่างต่อเนื่อง บางสิ่งบางอย่างที่ท่านทำค้างคาอยู่ ก็มีเกณฑ์จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หรือแม้แต่สิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านวางแผน ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้ลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูเหมือนกำลังจะไปได้ดีกำลังจะไปได้สวย แต่ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้น ถือว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามารบกวน ไม่ว่าจะเกิดจากการที่มีอิทธิพลของดวงดาวต่างๆ รวมไปถึงพื้นฐานดวงของตัวท่านแล้ว ก็ต้องบอกว่าหนทางที่ราบรื่นราบเรียบนั้นก็คงจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาก่อกวนเข้ามากีดขวาง ดวงชะตาของท่านในช่วงกลางเดือนกันยายนเป็นต้นไปนั้นขอให้ท่านระมัดระวังกับ3เหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่จะเข้ามาทำให้ท่านนั้นตกที่นั่งลำบาก หรือมาทำให้ท่านนั้นต้องลำบากอกลำบากใจ เรื่องที่1ชาวราศีตุลท่านจะพบเจอกับปัญหาเก่าๆจะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตท่านอีกครั้ง สำหรับในเรื่องนี้ชาวราศีตุลขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีมีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอกับปัญหาเก่าๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันของท่านมีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอกับปัญหาหากจะพูดถึงการเงินนั้นในช่วงก่อนหน้านี้ท่านอาจจะเคยติดขัดเกิดปัญหาต่างๆนานามาแล้วท่านนั้นก็สามารถผ่านพ้นช่วงเวลานั้นมาได้ แต่ในขณะนี้ในช่วงกลางเดือนกันยายนนี้มีเกณฑ์ที่การเงินการทองของท่านนั้นจะเกิดความวุ่นวายได้อีกครั้ง เกิดจากตัวท่านก็มีส่วนเกิดขึ้นได้หรือแม้แต่จะเกิดจากคนรอบตัวท่านนำพาปัญหาต่างๆมาต้องเป็นชาวราศีตุลต้องรับจบรับเคลียร์ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะทำให้ท่านหนักอกหนักใจแต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นล้วนแต่ปัญหาเดิมๆปัญหาซ้ำซากที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดรายจ่ายไม่ว่าจะเป็นตัวท่านนั้นพบเจอกับเครือญาติที่เข้ามาขอความช่วยเหลือด้วยปัญหาเดิมๆหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นพบเจอกับคนใกล้ตัวคนใกล้เคียงที่พบเจอกับปัญหาซ้ำๆปัญหาเก่าๆตัวเขามีปัญหาในเรื่องเดิมๆแต่ก็ต้องพึ่งพาชาวราศีตุลซึ่งนั่นก็จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นถอนหายใจอยู่บ่อยครั้งก็ต้องบอกว่าในตอนนี้หายใจไม่ค่อยทั่วท้องกับคนที่อยู่รอบตัว ก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้นเป็นเหมือนเสาหลักใครๆก็ต้องพึ่งพาชาวราศีตุลชาวราศีตุลก็เปรียบเป็นจุดศูนย์กลางของหลายๆเรื่อง ชาวราศีตุลนั้นต้องระมัดระวังมีเกณฑ์ที่การเงินการทองของท่านนั้นจะเดือดร้อนเพราะคนรอบข้างได้รวมไปถึงปัญหาด้านการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่เคยแก้ไขในปัญหาจุดเดิมๆหรือแม้แต่พนักงานคนงานบริวารคนเก่าๆคนเดิมๆก็ทำปัญหาซ้ำซากปัญหาเดิมๆอยู่แบบนั้นทำให้งานของท่านไม่สามารถเดินหน้าได้ตรวจพบตรวจเจอปัญหาก็เป็นปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วก็ทำให้ท่านนั้นต้องลำบากอกลำบากใจในการที่ท่านนั้นต้องทำงานแก้ในจุดเดิมๆปัญหาเดิมๆอยู่บ่อยครั้งในจุดนี้ขอให้ท่านระมัดระวังหากเป็นไปได้ก็ขอให้ท่านนั้นลงไปตรวจสอบลงไปดูด้วยตัวท่านเองเพื่อป้องกันปัญหาต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือแม้แต่ปัญหาเพื่อนบ้านชาวราศีตุลในช่วงก่อนหน้านี้ท่านอาจจะพบเจอกับปัญหาที่หนักอกหนักใจมาแต่ปัญหานั้นก็เบาบางไปสักระยะหนึ่งแล้วแต่ในช่วงกลางเดือนกันยายนนี้ปัญหาเหล่านั้นก็จะหวนกลับมาเป็นเรื่องเป็นราวกันอีกครั้งก็ถือว่าในตอนนี้มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะผิดอกผิดใจกับคนใกล้ตัวรวมไปถึงเพื่อนบ้านนี้ค่อนข้างสูงซึ่งหากเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วการพูดการจาการหาวิธีแก้ไขก็ขอให้ใช้สติใช้เหตุผลหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทเด็ดขาดเพราะว่าจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ท่านนั้นต้องเกิดความลำบากอกลำบากใจมากขึ้นกว่าเดิม ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ให้ดี เรื่องที่สองปัญหานี้ก็คือการเดินทางของท่านนั้นในช่วงกลางเดือนกันยายนไปจนถึงปลายเดือนกันยายนนั้นการเดินทางของท่านจะไม่สะดวกไม่ราบรื่นขอให้ท่านระมัดระวังควรจะเตรียมตัวก่อนหน้านั้นให้ดี สำหรับในเรื่องนี้ข้อนี้ก็ขอให้ชาวราศีตุลตัวท่านในช่วงกลางเดือนกันยายนนั้นขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องการเดินทางไม่ว่าท่านจะเดินทางสัญจรไปที่แห่งหนใด ก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะพบเจอกับความไม่สะดวกความไม่ราบรื่นจะพบเจออุปสรรคต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการจราจรที่ติดขัดรวมไปถึงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันหรือแม้แต่ยานพาหนะของท่านนั้นเกิดชำรุดเกิดติดขัดเกิดปัญหาต่างๆนานาทำให้ท่านนั้นไม่สามารถที่จะเดินทางได้อย่างคล่องตัวก็ต้องบอกว่าในตอนนี้หากท่านมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทาง ขอให้ท่านเผื่อเวลารวมไปถึงเอกสารสิ่งสำคัญต่างๆระวังการหลงการลืมให้ดีมีการที่ท่านนั้นออกเดินทางล้อหมุนไปแล้วแต่ท่านนั้นก็ลืมสิ่งนั้นสิ่งนี้จนทำให้ต้องเสียเวลาย้อนกลับมา ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ให้ดี รวมไปถึงการที่ท่านนัดกับผู้หลักผู้ใหญ่ นัดพบกับลูกค้านัดส่งมอบงานสิ่งนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญขอให้ท่านระมัดระวังหากท่านรู้ว่าจะต้องพบเจอกับการเดินทางที่มีอุปสรรคมีปัญหาขอให้ท่านเตรียมตัวให้ดีเผื่อความพร้อมเผื่อเวลาให้ดีเพราะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาเพื่อไม่ให้กระทบกับการใช้ชีวิตเพื่อไม่ให้กระทบกับการทำงานขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ให้ดีสำหรับชาวราศีตุล เรื่องที่3ชาวราศีตุลท่านต้องระวังคำพูดคำจาในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือคำสัญญาต่างๆจะทำให้ท่านเกิดปัญหาได้ขอให้ท่านระมัดระวังอย่าประมาทเด็ดขาด สำหรับในเรื่องนี้ก็ขอให้ชาวราศีตุลท่านต้องระมัดระวังให้ดีไม่ว่าท่านจะพูดอะไรในตอนนี้ดูเหมือนค่อนข้างที่จะเป็นลบ หลายสิ่งหลายอย่างพูดไปแล้วค่อนข้างที่จะทำให้เกิดปัญหาได้ตอนนี้ขอให้ท่านหลีกเลี่ยงการพูดจาหยอกล้อไปเลยไม่ว่าจะเป็นการแซวการหยอกล้อพูดทีเล่นทีจริงขอให้ท่านตัดออกไปในตอนนี้ก่อนระมัดระวังเพราะคนที่ได้ยินได้ฟังนั้น อาจจะไม่พอใจอาจจะรู้สึกไม่ดีทำให้เกิดปัญหาทำให้เกิดข้อขุ่นเคืองใจกันขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้รวมไปถึงคำพูดคำจาของท่านไม่ว่าจะเป็นการนัดส่งมอบงานการนัดเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะพบเจออุปสรรคต่างๆนานาทำให้การเดินทางของท่านรวมไปถึงเวลาที่ท่านนัดกับผู้หลักผู้ใหญ่นัดกับลูกค้าไว้ก็มีเกณฑ์ที่จะถูกเปลี่ยนถูกเลื่อนด้วยเหตุผลต่างๆนานาขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ให้ดีสำหรับปัญหาที่เกิดจากวาจารวมไปถึงคำสัญญาต่างๆไม่ว่าตัวของชาวราศีตุลนั้นอาจจะพูดจายกสิ่งของนั้นสิ่งของนี้ให้กับบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นของรักของสะสมของหวงสมบัติต่างๆรวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้แก้วแหวนเงินทองพระเครื่องหลายสิ่งหลายอย่างหากท่านเอ่ยปากยกให้ใครไปแล้วก็มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับเข้ามาทวงคำสัญญาทำให้ท่านนั้นต้องเสียของของท่านออกไปขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ให้ดีในตอนนี้คำพูดคำจาค่อนข้างที่จะเกิดปัญหา อย่ามองข้ามการที่ท่านพูดถึงบุคคลที่3ก็มีส่วนที่จะทำให้คนที่ได้ยินได้ฟังนั้นเข้าใจผิด อาจจะมองว่าเป็นการพูดจาติฉินนินทารวมไปถึงความหมายต่างๆนั้นอาจจะผิดเพี้ยนไป ทำให้เกิดปัญหาคำพูดของท่านกับคนที่ได้ยินได้ฟังนั้นอาจจะมีปัญหาอาจจะเกิดปัญหาต่างๆได้ ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ค่อนข้างที่จะต้องระวังต้องเซฟกับคำพูดที่ดีในตอนนี้ถือว่าข้อนี้ค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นกับท่านมากเป็นพิเศษขอให้ท่านระมัดระวังเอาไว้สำหรับชาวราศีตุล ซึ่งทั้ง3เรื่องที่กล่าวมานั้นก็ขอเป็นการเตือนเป็นการบอกให้ชาวราศีตุลนั้นระมัดระวังซึ่งการใช้ชีวิตประจำวันการดำเนินชีวิตประจำวันของท่านนั้น ท่านก็ทำของท่านตามปกติแต่เพียงแค่ท่านเพิ่มความระมัดระวังในส่วนนี้เพิ่มขึ้นมา เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาต่างๆหากท่านไม่ประมาทหากท่านรอบคอบปัญหาทั้งหมดนี้ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบครับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นการพยากรณ์ตามตำราแบบกว้างๆไม่ใช่เจาะจงของคนใดคนหนึ่งขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบครับแล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ